สวัสดีครับ พบกับ Chaiseri Builder อีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการ เช็คนะครับระยะเยื้องศูนย์ของเสาเข็มนะครับ พอดีเมื่อเช้านะคนงานเขาตัดเข็ม จริงๆจะเสร็จแล้ว เผอิญเจออยู่ต้นหนึ่งมันมีปัญหาคือเสาเข็มเยื้องศูนย์นะครับ แต่ว่ามัน มันเยื้องศูนย์เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ไปดูกันว่ามัน มันมันมันเยื้องเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูครับ วงกลมอันนี้ เอาไว้ทำอะไร อันนี้ไม่ได้เอาไว้ ทำกับข้าวนะครับ เดี๋ยวไปดูว่า อันนี้เขาทำขึ้นมาแล้ว หน้างานก่อสร้างนะครับเขาไปทำอะไร
เอาเอาขาตั้งไว้ด้วย
จะเช็คระยะเยื้องศูนย์ของเสาเข็มครับ อันนี้เราก็ทำ เป็นจิก ระยะตามขนาดของเสาเข็มขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ทำ ศูนย์กลางจุดศูนย์กลางนะครับ เพื่อหาศูนย์กลางของเข็ม
ใช่ป่ะผมก็ต้องความสูงขึ้นเลย
อืมต้องสูงขึ้น
แล้วเดี๋ยวเราจะดิ่ง
ขายหมดแล้ว
เราจะดิ่ง นี่เราทำ เราทำแนว เอ็น ของจุดศูนย์กลางกรีดลายไว้แล้ว ครับ เดี๋ยวเราจะดิ่งตรงนี้ลงไป
ล็อกยัง
พอเราดิ่ง
ล็อกที่ไหน
ลงไปแล้วก็เราก็จะวัดระยะจาก ศูนย์กลางของเข็มมาหาแนวดิ่ง เราก็จะได้ระยะเยื้องศูนย์
ขาขามันขึ้น ขึ้นขานู้น
นะอันนี้
เอ็น บิดให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวจะให้ล็อก เออ
นี่สามขามาตั้ง อ๋อใช้สามขา
เอาล็อก
มาช่วยห้อยดิ่ง
จับนี่
ก็เลื่อนเลื่อนเส้นไปแตะแนวศูนย์กลาง ของกิจใช่ไหม เอาเส้นเดี๋ยวไม่เลื่อนไปตรงนู้นละ
มันมีลายไหมเนี่ยจะเอาให้ลายลายใช่ไหมเพราะลายมันอยู่อย่างนี้นะเสามันเดินมาทางนี้นะเนี่ย
ฮะ เอาแล้วเราไม่ไปศูนย์กลางมาละนั่นกลางยัง
กลางแล้วนี่ไงไง
นะ อ๋อติดแล้วใช่ไหม
ใช่
ไปผมดู
เสาเรามันเยื้องจะถ่ายไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมหมายถึงอ๋อนี่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคแตะเส้นละ แตะเส้นแล้วแล้วก็ลงมา อ่ะวัดเลยวัดเลย อ่ะเราดิ่งลงมา ลูกดิ่งแล้วก็วัดระยะจากจุดศูนย์กลางไปที่ดิ่ง เขาจะได้ระยะเยื้องศูนย์อันนี้เท่าไหร่เดียว
ห้าเซน ยี่สิบยี่สิบห้า
อ๋ออันนั้นคือจับยี่สิบเอามาห้าโอเคห้าเซนอ่ะ
เอาแนวไหน
เช็คเลยอันไหนศูนย์กลางนะชี้นะชี้ศูนย์กลางที่เราดิ่งลงมา
นี่ศูนย์กลางเสา
อันนั้นศูนย์กลางเข็ม
อ่านี่ศูนย์กลางเสาอยู่นี่
อันนั้นศูนย์กลางของลายเนาะของกรีดลายศูนย์กลางจริงๆอยู่ตรงนั้น
ใช่ ใช่
อ่าวัดเลยได้เท่าไหร่ดูซิ คือถ้าวัดแนวแนวนี้ศูนย์เนี่ยเขาจะวัดตาม ตามระยะมาเลยที่ศูนย์กลางเท่าไหร่เนี่ย
สิบแปด
สิบแปดเซนครึ่งประมาณนั้นนะเนาะ สิบแปดเซน <laughs> แล้ววัดช่างช่างเดี๋ยววัดแกน x y สิ
x y คืออย่างงี้
เนี่ยวัดตามแกนตั้งฉากกับแกนอ่ะ เดี๋ยวเราจะจดเอาไว้ อ่าวัดด้านนั้นตั้งฉากกับเนี่ย
เดี๋ยวที่เฮีย
วัดด้านนี้มาด้านนี้กับวัดด้านนี้มาด้านนี้
เฮียปิดก่อนเลย
ทำไม
เดี๋ยวผมจะบอกไปครับ
อ่ะเท่าไหร่ ติดหัวเนี่ย
หัวบังหัวบัง ไงก็ทาย
สิบสองสิบสองเซน
ไม่ถึง
นะ ดูสิ
ผมว่าสิบเอ็ดครึ่ง
อ่าสิบเอ็ดเซนอ่ะ อีกด้านหนึ่ง เท่าไหร่ให้เดี๋ยวดูสิบสี่เซนอ่ะ สิบห้า
สิบห้าครับ
สิบห้า กับสิบเอ็ดเนาะ หลังจากที่เราวัดค่าเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทำการบันทึกค่าระยะเยื้องศูนย์ที่วัดได้เอาไว้นะครับ อาจจะทำเป็นบันทึกลงใน แบบก่อนก็ได้นะครับหรือทำเป็นตารางเอาไว้ก็ได้นะครับแล้วก็บันทึกตัวเลขในการบันทึกก็เขียนเป็นตัวเลขระยะที่เยื้องศูนย์เอาไว้พร้อมระบุทิศทางที่เข็มเยื้องไปด้วยนะครับเพื่อเอาไว้ดูในกรณีที่เราจะต้องมีการเรียไว้เสาเข็มนะครับจะได้รู้ว่าเข็มมันเยื้องไปทางไหนนะครับ ตัวอย่างของการบันทึกเช่น อย่างเช่น grid line เอ หนึ่ง เอ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยก็เราก็จะรู้ว่าเสาเข็มเนี่ยเยื้องไปทาง ทางด้านซ้ายนะครับหนึ่งเซนติเมตรแล้วก็เยื้องลงมาด้านด้านล่างห้าเซนติเมตร นะครับหรือว่าเราจะบันทึก โดยอ้างอิงจากทิศก็ได้นะครับส่วนใหญ่เขาจะ ระบุก็คืออ้างอิงจากทิศเช่นให้ทิศเหนือเนี่ยเป็นทิศบวกก็คือทิศ ด้านบนเป็นทิศเหนือแล้วก็ให้เป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็ทิศตะวันออกนะครับเขาเรียกพิกัด เอ็น อี ทิศตะวันออกถ้าเลี้ยงมาทางขวามือจะเป็นทิศตะวันออกแล้วก็ให้เป็นเครื่องหมายบวก ถ้าลงมาทางทิศใต้ก็ใส่เป็นเครื่องหมายลบนะครับถ้าไปทางทิศตะวันตกก็ใส่เป็นเครื่องหมายลบอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในช่องของพิกัด เอ็น อี นะฮะ ส่วนตัวไหนที่เราเห็นว่ามีระยะเยื้องเยอะแล้วก็อันนี้เราก็จะ mark เอาไว้ remark เอาไว้เป็นพิเศษนะครับเพื่อที่จะทำการ วิเคราะห์แล้วก็แก้ไขต่อไปนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับการนำค่าที่จดจากหน้างานนะครับแล้วก็มาทำ บันทึกเป็นตาราง Excel นะครับเพื่อให้ดูได้ง่ายนะครับ เราก็มาดูนะครับก็จะทำเป็นช่องต่างๆนะครับ ก็มีลำดับนะครับเสาเข็มว่ามันมีกี่ต้นนะครับของเรามันมีสิบสองต้นนะครับแล้วก็เราช่องที่สองนะก็จะเป็นตำแหน่ง ของ grid line นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ช่องถัดมาช่องที่สามเนี่ยนะครับก็จะแบ่งเป็นสามช่องย่อยนะครับเป็นระยะเยื้องศูนย์นะครับ ช่องย่อยแรกก็คือเป็นค่า n ก็คือ เราใส่ค่าพร้อมกับ ให้รู้ว่ามันเป็นทิศทางไหนนะครับอย่างที่บอกค่า n ก็คือให้ไปทางทิศเหนือก็คือด้านบนถ้ามันเยื้องขึ้นไปด้านบน นะครับก็ให้เป็นเป็นทิศเหนือก็คือให้เป็นบวกนะครับถ้ามันกลับด้าน ลงมาด้านล่างก็จะไปทางทิศใต้ก็ให้เป็นลบนะครับ ส่วน E ก็คือถ้าไปทางขวามือนะครับ ทางทิศตะวันออกเนี่ยเราก็ให้เป็นบวก แต่ถ้ามันตรงกันข้าม ถ้ามันไปทางทิศตะวันตกก็ให้เป็นลบนะครับ ส่วนช่องที่สามของระยะเยื้องศูนย์เป็นค่า R ก็คือเป็นระยะเยื้องศูนย์จริงๆนะครับ ที่วัดจาก center ของเสาเข็มไปหา center ของ เสาตอม่อหรือหรือ center ของ grid line นะครับ อย่างช่องที่หนึ่งเนี่ยครับเสาเข็มต้นที่หนึ่งเนี่ย grid line หนึ่ง เอ นะครับ N ก็คือลบ N เนี่ยเราบันทึกว่าลบห้าก็หมายความว่ามันลงมาทางด้านล่าง ก็คือลงมาทางทิศใต้ห้าเซนติเมตรนะครับ ส่วน E มันการทำติดลบ ติดลบก็หมายความว่ามันมาทางทิศตะวันตก นะครับลบหนึ่ง หนึ่งเซนนะครับ R ก็คือระยะเยื้องศูนย์นะครับ เราอาจจะวัด จดจากหน้างานก็ได้ หรือเราคำนวณมาจากพิกัด เอ็น อี ก็ได้ก็คือเอาค่า n ยกกำลังสองนะครับ บวกกับค่า e ยกกำลังสองแล้วก็ถอด square root ก็จะได้ค่าออกมานะครับ อย่างต้นที่หนึ่งก็ ห้าจุดหนึ่งเซนติเมตรนะครับ แล้วก็เราก็มาเทียบกับเกณฑ์นะครับ ช่องถัดมาก็คือเทียบกับเกณฑ์ โดยทั่วไปเสาเข็มเดี่ยวเนี่ยก็จะให้ที่ ห้า ห้าเซนติเมตรนะครับ ครับสำหรับมาตรฐานโดยทั่วๆไป สำหรับอันของเราเนี่ย ผมเพิ่มให้เป็น ห้าจุดห้า เซนก็บวกมาให้อีกครึ่งครึ่งเซน เพราะว่าเสาเข็มหน้างานเรา ในการเจาะจริงเนี่ยมัน มันใหญ่กว่าแบบนะครับ แบบมัน สามสิบห้า เจาะจริงแล้วมันมันเกินมาเป็น สามสิบแปดเนี่ยแล้วก็เวลาวัดหน้างานจริง การที่เราจะกำหนดจุด center ให้ได้ตรงกลางจริงๆเนี่ยมันมันทำได้ยากเพราะเสาเข็มมัน พอมันหล่อจริงมันไม่ได้กลม แบบกลมกลมแบบกลมกลมเลยครับ มันจะมีเบี้ยวอะไรบ้างนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาวัดจริงมันอาจจะ error ได้ก็เราก็จะเพิ่มให้เป็น ห้าจุดห้า นะครับ ทีนี้เราก็เอามาเทียบกันนะครับ ค่าเกณฑ์เราก็เอาค่า R ลบกับเกณฑ์ที่ยอมให้นะครับ ถ้ามันน้อยกว่าก็คือติดลบ ติดลบก็คือค่าน้อยกว่าเกณฑ์นะครับแปลว่าค่ามันน้อยกว่าเกณฑ์ก็คือโอเคนะครับ แสดงว่ามันไม่เกิน แต่ถ้าเอามาลบกันแล้วมันมันเกิน แสดงว่าค่าเป็นบวกก็แสดงว่ามันเกินจากที่เรายอมให้ อันนี้ก็คือไม่โอเค เราก็ต้องทำการแก้ไขต่อไปนะครับ ก็มีการแก้ไขเสาเข็มเยื้องศูนย์ก็แล้วแต่เทคนิคก็มีหลายวิธี เราอาจจะนำเสนอผู้แบบเพื่อให้ผู้แบบพิจารณานะครับ ว่ามีความเหมาะสมหรือเปล่า แล้วก็ให้ข้อมูลผู้แบบไปว่าหน้างานเป็นยังไงนะครับ เพื่อที่จะได้แนวทางที่ที่เหมาะสมนะครับ
สรุป สี่ ขั้นตอนการวัดระยะเยื้องศูนย์ของเสาเข็มนะครับ หนึ่ง หาจุดศูนย์กลางของเสาเข็ม สอง หาจุดศูนย์กลางของเสาตอม่อนะครับ แล้วก็ สาม วัดระยะระหว่างศูนย์กลางของตอม่อแล้วก็เสาเข็มจะได้ระยะเยื้องศูนย์นะครับ แล้วก็นำค่าที่ได้ไปเปรียบเทียบกับ ค่าที่ยอมให้นะครับ หากเสาเข็มต้นไหนที่เกินก็จะต้องมีการแก้ไขต่อไปนะครับ ซึ่งเราจะมีวิดีโอแนะนำนะครับ การแก้ไขเสาเข็มเยื้องศูนย์ในวิดีโอต่อไปนะครับโปรดติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ